สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนพารวยนะคะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเป็นเช้าวันหวยออกนะคะ วันที่ 16 พฤศจิกายน 65 ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะนำเรื่องของแม่ตะเคียนนะคะ มาเล่าสู่ FC แฟนช่องได้รับฟังนะคะ ค่ะ ตามภาพเลยนะคะ แม่ตะเคียนต้นนี้นะคะ ลอยอยู่ในลุ่มน้ำโขงค่ะนานมากค่ะลอยติดอยู่ตรงกระชังปลากระชังหนึ่งนะคะ ทางแถบ ฝั่งจังหวัดหนองคายนะคะ ในขณะที่ ตะเคียนต้นนี้นะคะ แม่ตะเคียนต้นนี้เนี่ยติดอยู่ตรงฝั่งกระชังค่ะ เจ้าของกระชังเนาะก็ฝันอยู่บ่อยๆ แล้วก็ได้รับโชคลาภ มาหลายงวดแล้วค่ะ แต่คราวนี้ค่ะ มันมีจุดพีคอยู่ตรงที่ว่า ฝันครั้งนี้คือ เขาฝันแล้วเขาอยู่ไม่ได้อดทนไม่ไหวนะคะ เพราะว่าในฝันนะคะ มีหญิงสาวคนนึงนะคะ ใส่ชุดสีควันบุหรี่อะค่ะ สีขาวนวลๆนะคะ ขึ้นมาค่ะ แล้วก็มาบอกเขาบอกว่า เขาหนาวเขาอยากขึ้นจากน้ำนะคะ อยากขึ้นมาบนบก อยากขึ้นจากน้ำเพราะว่าแช่อยู่ในน้ำนานเหลือเกินค่ะ ค่ะหลังจากนั้นค่ะ พี่ที่เป็นเจ้าของกระชังปลาใช่ไหมคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ ไม่รีรอค่ะ จ้างคนค่ะ จ้างคนมา ลาก แม่ตะเคียนต้นนี้ขึ้นนะคะ แต่ลากเท่าไหร่ก็ลากไม่ขึ้นค่ะ ใช้รถไถช่วยกันลากถึง3คัน แต่รถไถทั้ง3คันนั้นนะคะ ก็ยกหน้าแบบเหงียนหน้าขึ้น เหมือนว่าต้นตะเคียนต้นนี้หนักเอามากๆเลยค่ะ ลากยังไงก็ไม่ขยับนะคะ พอลากไม่ขยับแล้วเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะเขาก็เลย ไปหา คนที่อยู่ใกล้ๆที่ดินข้างๆนะคะ พอดีพี่คนนั้นเขารู้จักกับ พระอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะเขาก็เลย ไปขอเบอร์เพื่อติดต่อพระอาจารย์ค่ะ หลังจากนั้นก็ติดต่อพระอาจารย์มาให้พระอาจารย์มาทำพิธีให้นะคะ ในระหว่างที่พระอาจารย์ท่านมา ทำพิธีอัญเชิญแม่ตะเคียน ขึ้นจากน้ำนะคะ ท่านก็เข้ามาในพิธีใช่ไหมคะ แล้วท่านก็เริ่มบริกรรมคาถาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสวดบทเมตตัญจะ สวดมนต์หลายๆบทนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือแผ่เมตตานะคะ แล้วท่านก็ได้ ส่งจิตไปถึงแม่ตะเคียนต้นนี้ว่า ถ้าอยากจะขึ้นก็ให้รีบขึ้นนะจะไปอยู่วัดกับอาตมาหรือจะอยู่ใกล้ๆต้นมะเดื่อก็ได้ แต่ก็ให้ขึ้นมาก่อนถ้าอยากที่จะขึ้นเนาะและถ้าอยากจะสร้างบารมีต่อก็ให้ปรากฏตัวเลขให้เห็นนะคะ เพื่อจะได้เขาเรียกว่าช่วยให้ชาวบ้านทางแถวนั้นนะคะทางแถบนั้นที่อยู่รอบเคียงบริเวณใกล้เคียงนะคะ เนาะ ได้ มีโชคมีลาภเนาะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ท่านพูดจบใช่ไหมคะหลังจากพระอาจารย์ท่านพูด จบปุ๊บท่านก็ถือเหล็กหนึ่งอันค่ะ จะไปงัด แม่ตะเคียนต้นนี้นะคะ ปรากฏว่าแค่เอาเหล็กไปวางข้างๆยังไม่ทันจะออกแรงงัดเลยค่ะ ต้นตะเคียนก็พลิกเลยค่ะ พลิกกลับมา อย่างน่าอัศจรรย์นะคะจากต้นที่หนักมากๆใช่ไหมคะหลังจากนั้นค่ะพอต้นตะเคียนพลิกแล้วท่านก็บอกให้ ชาวบ้านที่เตรียมตัวที่จะลากอะค่ะต้นตะเคียนขึ้นไปลากได้เลย ชาวบ้านที่จะทำการลากตะเคียนก็ได้เอาเชือกไปหนึ่งเส้นเนาะไปผูกแล้วก็พอตอนลากใช่ไหมคะ ขับรถคันเดียวก็ลากขึ้นมาได้แล้วค่ะหลังจากที่ทำพิธีเสร็จนะคะ เป็นอะไรที่น่าแปลกมากๆเลยค่ะ หลังจาก ลาก แม่ตะเคียนขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ค่ะก็อย่างตามภาพที่เห็นเลยค่ะ แม่ตะเคียนที่ลากขึ้นมาก็มีทั้งรากนะคะรากของแม่ต้นตะเคียนเนี่ยแล้วก็ทั้งต้นเลยค่ะ เนาะ น่าแปลกจริงๆไม่มีอะไรติดไม่ติดไม่ขัดเลยค่ะ ดึงขึ้นมานะคะพอดึงขึ้นมา บนบก ได้สักพักก็ช่วยกันลากขึ้นมาค่ะ แรกเริ่มเดิมทีเจ้าของ กระชังปลาบอกว่าจะให้เอา แม่ตะเคียนต้นนี้ค่ะไปไว้ที่วัดใช่ไหมคะ พระอาจารย์ก็คิดว่าแบบนั้นพอสักพักพอพระอาจารย์กลับมา เจ้าของกระชังปลาก็โทรมาบอกว่า สรุปว่าไม่เอาไปที่วัดแล้วครับพระอาจารย์แต่จะเอาแม่ตะเคียนเนี่ยไปไว้คู่กันกับต้นมะเดื่อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพนะคะที่ว่าหลังจากที่เอา แม่ตะเคียนขึ้นมาแล้วอะค่ะก็จะมี เหมือนมีจ้ำนะ อยู่ตรงบริเวณพื้นที่นั้นนะคะติดตามชมพร้อมๆกัน
เรื่องนี้เพิ่นมาบอกแล้ว114น่ะ
114
สองตัวอยู่ว่าล่ะ ก็ให้สามเลยยาย
ไปเข้าไป
อืม
สู่เพิ่นได้ กระชูเพิ่นไป
อืม
เร็วเร็ว เดี๋ยวแล้วสิ แต่ว่านั้นมาเปิดโอ้ยกูได้ยินเสียงเนี่ย
ฮะ
เอารถมากัน
เอารถจานลองลองดู
มันคืออยู่ไกลแท้
ใส่บลูทูธเลย
เอากระตอดมันกันล่ะ
บ่
ตอดรถมา
มันเสียงดังบ่
ดังๆ ใส่บลูทูธตัด
เอาเราไปเรื่อยๆลำหาเพลงย่อแม่เอ้ย
เออลำ
รับไม่ดอกไปก่อนเด้อแม่เอ้ยรับไม่ดอก อันนี้ส่ง
ค่ะ ตรงนี้นะคะแอดก็ต้องขอปิดเสียงไว้ด้วยนะคะ เนื่องจากเพลงนะคะที่เปิดอยู่ตอนนี้นะคะ ติดลิขสิทธิ์อะค่ะ แต่แอดก็จะอธิบายให้ฟังเนาะว่า พี่เขาก็กำลังรำร่ายรำร่ายรำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ชาวบ้านก็มาดูตัวเลขอะค่ะ ที่อยู่บริเวณนี้นะคะ ชาวบ้านส่วนใหญ่เห็นเป็น สายตาเดียวกันนะคะ เห็นเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะคือเลข14นะคะ ค่ะ ส่วนพระอาจารย์นะคะ เห็นเลขจากแม่ตะเคียนต้นนี้ตั้งแต่แม่ตะเคียนยังอยู่ในน้ำอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ท่านเห็นเลยนะคะ ท่านบอกว่า แม่ตะเคียนมาทำเลขให้เห็นคือเลข 0880 ค่ะ เนาะ อันนี้แอดก็เสนอเป็นเพียงแนวทางให้นะคะ เพราะว่าไม่มีใครทราบนะคะว่าเลขเนี่ยจะออกอะไรนะคะ แต่ว่าก็เสนอให้เป็นเพียงแนวทางค่ะ แล้วก็ไม่ได้ขึ้นตัวเลขเนาะ มีตัวเลขที่ขึ้นให้ก็จะเป็นเลข 14 นะคะ ส่วนตัวเลขของพระอาจารย์นะคะ แอดไม่ได้เขียนลงให้นะคะ เป็นเพียงที่พระอาจารย์ บอกค่ะ เป็นตัวเลขที่พระอาจารย์เล่าสู่ให้ฟังว่า เลขตัวนี้พระอาจารย์เห็นก่อนที่จะนำแม่ตะเคียนขึ้นมาจากน้ำนะคะ คือเลข 0880 ค่ะ แอดคิดว่าหากใครมีบุญสัมพันธ์กันนะคะ ก็คงจะได้รับโชคลาภนะคะ เพราะก่อนที่จะพาแม่ตะเคียนขึ้นมา พระอาจารย์ท่านก็บอกว่าให้มาสร้างบารมีนะคะ มาช่วยคนยากนะคะ มาช่วยคนทุกข์เนาะ ถ้าใครบุญสัมพันธ์กันก็คงจะได้รับโชคลาภนะคะ จากแม่ตะเคียนค่ะ ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ร่วมชมจนจบคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ